ท่านผู้ชม เห็นอะไรใน น้ำผลไม้นี่ครับ <coughs> ขออภัยครับ เห็นอะไรในน้ำผลไม้นี่ครับ บางคนบอกว่าก็เห็นน้ำผลไม้ไง แต่ว่า ผมนั้นเห็นความประมาทครับ เวลาที่ ขวดน้ำเนี่ยนะครับคือขวดน้ำผลไม้เนี่ย ถ้าเกิดว่า มีน้ำเนี่ย เต็มอยู่ เวลาลมเนี่ยพัดมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะไม่มีทางปลิวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่า น้ำไม่มีล่ะครับ ในขวด เวลาลมมา ก็จะพัดปลิวไงครับ หรือว่าเวลาที่ว่าเราโดน จะสามารถที่ว่าโอนเอียงได้ แล้วที่สุดแล้วโอนเอียงมากๆก็จะล้มลงไปได้ครับ ใช่ไหมครับ ขวดน้ำเนี่ยนะครับ เหมือนร่างกายของคนเรา นะครับ ขวดน้ำเนี่ยเหมือนร่างกายของคนเรา ซึ่ง น้ำเนี่ยคือธรรมะ หากใจเราเนี่ยนะครับคือกายเราเนี่ยในใจเราเนี่ย ขาดธรรมะคือน้ำแล้วเนี่ย เป็นยังไงครับ เวลาโดนลมเนี่ยคือกิเลสปัญหาต่างๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันก็จะสั่นไหว จนในที่สุดเนี่ยมันจะล้มไป ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามีน้ำเต็มอยู่แล้วเนี่ยคือมีธรรมะเนี่ยอยู่ในจิตใจเราเนี่ย ไม่ว่าปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะยังคงหยัดยืนตั้งมั่นอยู่อย่างนี้ไม่เสื่อมคลายครับ ขอบคุณครับ